สวัสดีครับ แฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน โดยวันนี้พบกับช่อง Start Comment ช่องแห่งการรวบรวมความคิดเห็นและคอมเมนต์ของแฟนกีฬาต่างชาตินะครับ วันนี้ก็จะมีคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาตินะครับ วอลเลย์บอลหญิงไทยนั้นพบกับทีมชาติตุรกีนะครับ ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 โดยไทยนั้นอยู่กลุ่ม B สำหรับในรอบแบ่งกลุ่มนะครับสำหรับนัดแรกของวอลเลย์บอลหญิงไทยนั้น วอลเลย์บอลหญิงไทยนั้น ลงสนามนัดแรก สาวไทยนั้นพบกับทีมชาติตุรกีนะครับสำหรับผลการแข่งขันในนัดนี้นั้น วอลเลย์บอลหญิงไทยนั้น ตบเอาชนะตุรกีไปได้ 3-2 เซตนะครับ 17-25 29-31 22-25 25-19 และ 15-13 นะครับ ในการชนะตุรกีในครั้งนี้นั้น เป็นชัยชนะนัดแรกของทีมชาติไทย ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 นะครับทำให้หลังจากจบเกมในนัดนี้นั้น ได้มีความคิดเห็นแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติได้มีความสนใจอยู่บ้างนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นกันนะครับ เริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติกันเลยนะครับ คอมเมนต์แรก ไทยช็อกโลกทำได้ดีมากสาวๆ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ไทยชนะเย่ แมตช์ที่ 5 เซตสุดระทึกยินดีด้วยประเทศไทย แฟนจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ การเริ่มต้นที่ดีโดยทีมไทย นี่เป็นแมตช์ที่ดีที่สุดของทัวร์นาเมนต์จนถึงตอนนี้ ขอแสดงความยินดีประเทศไทย คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยจากอิตาลีชัยชนะที่สวยงาม คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ฉันรู้สึกท่วมท้นจริงๆ รักพวกคุณทุกคน ทีมไทยแลนด์ คอมเมนต์แฟนบอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ยินดีด้วยสาวไทย คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลคนต่อมานะครับ ว้าว ยินดีด้วยประเทศไทย เป็นเกมที่ยอดเยี่ยม ดีทั้งสองฝ่าย คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย เราภูมิใจในตัวคุณ และขอบคุณมากที่ทำให้พวกเรามีความสุขมากในวันนี้ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับสาวไทยอีกครั้งทุกคน คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลคนต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เกมที่ยอดเยี่ยมประเทศไทย คุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ความเคารพและชื่นชมจากอิตาลี คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ไทยช็อกโลกอีกครั้ง เป็นเกมที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ของท่านต่อไปนะครับ ฉันเกือบตกใจ สนุกมาก ตุรกีนั้นดี แต่สาวไทยนั้นก็พยายามอย่างเต็มที่ รักพวกเธอจริงๆ คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ในที่สุด คนรุ่นใหม่ของเราก็ทำสำเร็จ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลคนต่อไปนะครับ เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมอะไรอย่างนี้ประเทศไทย คอมเมนต์ของคนถัดไปนะครับ หัวใจจะวาย เล่นได้ดีมากๆ ขอแสดงความยินดีด้วยสาวไทย คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ไทยช็อกโลก ยินดีด้วยสาวๆ และยังยกนิ้วให้ทีมตุรกี คอมเมนต์ของท่านถัดไปนะครับ ในที่สุดไทยแลนด์ก็ชนะแมตช์ที่สุดตื่นเต้น ทั้งสองทีมเล่นได้ดีเกือบลืมหายใจ ยินดีด้วยกับทีมชาติไทย ไม่เคยผิดหวังกับพวกคุณทุกคน คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ รักประเทศไทย คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ว้าว ไทยแลนด์เล่นได้ดีมาก คอมเมนต์แฟนบอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ทั้งสองทีมทำได้ดีที่สุดแล้ว พวกเขาทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นและเพลิดเพลินมากที่สุด คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ปาฏิหาริย์ประเทศไทย คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ทีมสาวไทยเล่นได้ดีมาก ทำให้คนทั้งโลกประจักษ์ว่าไทยนั้นสามารถทำได้ดี คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ ยินดีด้วยประเทศไทย พวกคุณทุกคนทำได้ดีมาก คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ยินดีด้วยประเทศไทย เรารักคุณ คอมเมนต์ท่านถัดไปนะครับ ฉันภาคภูมิใจในตัวพวกเขามาก คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ฉันเห็นหัวใจนักสู้ของสาวไทยแล้ว ฉันภาคภูมิใจมาก ทีมตุรกีก็เล่นได้ดีมาก คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับทั้งสองทีม ขอแสดงความยินดีกับสาวไทย คุณยอดเยี่ยมเสมอ คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่มากๆ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติคนต่อไปนะครับ เป็นแมตช์ที่น่าตื่นเต้นจริงๆ สุดยอดทั้งสองทีม คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ฉันเคารพวอลเลย์บอลเอเชียจริงๆ รักความพยายามของพวกเขา รักรอยยิ้มของพวกเขา เป็นเรื่องที่ดีจริงๆ ที่ได้ดูพวกเขา คอมเมนต์ของท่านถัดไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลคนต่อไปนะครับ ภาคภูมิใจตัวเธอมาก คอมเมนต์ของท่านถัดไปนะครับ หัวจิตหัวใจของน้องๆ เก่งจริงๆ และนี่ก็เป็นความเห็นและคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนวอลเลย์บอลต่างชาตินะครับ เราเข้ามาในฐานะทีมรอง แต่สุดท้ายความภาคเพียรก็มีชัย ขอแสดงความยินดีกับสาวไทยของเรา จบไปแล้วนะครับท่านผู้ฟังกับความเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ และนี่ก็เป็นมุมมองและความเห็นบางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลต่างชาตินะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Start Comment ได้นะครับ ถูกใจตรงไหนก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อๆไปได้นะครับ สวัสดีครับ